สวัสดีค่ะญาติธรรมทุกคนนะคะ วันนี้ขอเป็นตัวแทน พ่อแม่ของพ่อแม่ทุกคนนะคะ ขอเป็นตัวแทนนะคะ คิดว่าพ่อแม่ทุกคนก็น่าจะมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน มีความตั้งใจแบบนี้เหมือนกันนะคะ พอดีไปเจออ่านเจอในหนังสือโลกนิตินะคะ จะเขียนเอาไว้นะคะ ลูกๆทุกคนนะคะ ที่ยังเรียนอยู่ก็อยาก ถ้าเกิดว่า มาเจอคลิปนี้นะคะ ก็อยากให้ลองฟังดูแล้วก็เอาไปคิดพิจารณาดูนะคะนะก็บอกว่าลูกเอ๋ยจงอย่าเกียจค้าน จงตั้งใจเรียน คนไม่มีวิชาความรู้จะต้องแบกหามทำงานหนัก ในโลกนี้ เขาเคารพนะคะ เขาเคารพนับถือผู้ที่มีวิชาความรู้ ลูกเอ๋ยจงหมั่นหาวิชาความรู้ทุกๆวันเถิด ดังคำกรนะคะที่เขาเขียนเอาไว้นะคะ อาพ่ออย่าเกียจค้านจงเพียร ถอยเกียรติเสมอเกวียนท่านใช้ ศิลปศาสตร์วิทยาเรียน เรื่องโลกนับแฮ จงพ่อเรียนรู้ไว้ใหญ่แล้วเป็นคุณ นะคะ มารดาบิดาเนี่ยผู้เป็นบัณฑิตชนเนาะสะท้อนความรักความห่วงใยในบุตรธิดาออกมาเนี่ยเป็นคำแนะนำเป็นคำตักเตือนคำสั่งสอนนะบอกเหตุผลให้กับ บุตรธิดาตระหนักถึงหน้าที่ที่ควรจะกระทำนะคะ เพื่ออะไรก็เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ความเจริญของลูกนะในชีวิตของลูกนะคะเพื่อให้ผู้อื่นเนี่ยเขายอมรับนะคะนับถือแล้วก็ยกย่องจะได้ยืนหยัดนะคะอยู่ในโลกอย่างมีความสุขนะเมื่อมีความรู้ ก็จะมีหน้าที่การงานที่ดีมีเกียรติมียศ มีชื่อเสียงนะคะมีบริวารได้รับการสรรเสริญ มีความสุขอย่างชาวโลกเขาจะพึงมีกันนะคะ คนมีความรู้น่ะหาเลี้ยงชีพนะคะหาเลี้ยงชีพโดยใช้สติใช้ปัญญา ส่วนคนที่ไม่มีความรู้ก็จะต้องใช้ อะไรคะใช้แรงกายนะ ใช้แรงกายอาจจะเป็นทาสนะรับใช้ผู้อื่นนะเป็นบริวารผู้อื่นเป็นลูกน้องผู้อื่นเนาะแล้วก็หาเลี้ยงชีพด้วยการเนี่ยรับจ้างแบกหามนะสำหรับคนที่มีความรู้ก็จะต้องไงเหน็ดเหนื่อยนะแทบประดาตายเนาะก็ได้ทรัพย์มาเพียงเล็กน้อย นะเล็กน้อย พอประทังชีวิตอยู่ได้ไปวันๆเท่านั้น ถูกเขา ดูหมิ่นดูแคลน และเหยียดหยามนะคะ และไปสู่สังคมใด ก็ไม่องอาจสง่าผ่าเผยอ่ะ ดังนั้น ควรจะหมั่นศึกษาหาความรู้ทุกวันนะคะเพราะฉะนั้น สำหรับตัวแม่เอื้อมเองแล้วคิดว่า สมบัติที่ดีที่สุดนะคะ สมบัติที่ดีที่สุดก็คือ ที่พ่อแม่จะให้ลูกได้โดยที่มันไม่สูญหายไปไหนก็คือความรู้นะเพราะนั้นแม่เอื้อมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนก็อาจจะคิดแบบนี้ ทุกคนยอมเหนื่อยยอมลำบากทำงานหนักก็เพื่อที่ว่าหาเงินมาเพื่อให้ลูกเราเนี่ยอยู่สบาย ให้ลูกเรามีความรู้ ให้ลูกเราปรารถนาให้ลูกเราเรียนสูงๆอยากให้ลูกเราเป็นเจ้าคนนายคนถูกไหมคะ อันนี้คิดว่าพ่อแม่ทุกคนต้องการแบบนี้และคิดแบบนี้ เพราะว่าตัวพ่อกับแม่เนี่ยลำบากพอแล้ว แล้วก็เหนื่อยมามากพอแล้วก็คิดว่าอะไร อยากให้ลูกส่งเสริมลูกเนี่ยให้เรียนสูงๆให้เรียนหนังสือเก่งๆโตขึ้นมาให้มีแบบงานเป็นหลักเป็นฐานนะคะ ให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนเพื่ออะไรพ่อแม่ยามแก่เฒ่าก็หวังพึ่งพานะคะ เพราะฉะนั้นแม่เอื้อมก็หวังว่าลูกๆทุกคนนะคะ ก็จะตอบแทนคุณพ่อคุณแม่นะด้วยการที่ว่าตั้งใจเรียนหมั่นศึกษานะคะหมั่นศึกษานะคะ เพื่ออะไรก็เพื่อความสบายของลูกนั่นแหละนะคะ เพราะว่าพ่อแม่ทุกคนนะแม่เอื้อมเชื่อว่าปรารถนาเห็นลูกได้ดีนะคะเห็นลูกได้ดี เห็นลูกแบบโตขึ้นแล้วมามั่นคงมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นลูกๆทุกคนนะคะ อย่าให้พ่อแม่ต้องเหน็ดเหนื่อยฟรี อย่าให้พ่อแม่เหนื่อย เหนื่อยแล้วต้องมาเสียใจที่ลูกเกเรนะคะ เพราะนั้นฝากลูกๆทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ลูกๆนึกถึงหน้าพ่อกับแม่ ยามที่ท่านเหนื่อยนะคะ ยามที่ท่านเหนื่อยยามที่ท่านทำงานหนักนะคะ เพื่อหาเงินมาจุนเจือเรานะคะ มาจุนเจือเรามาเลี้ยงดูเราทั้งค่าอาหาร ค่าเราเรียนสารพัดนะเสื้อผ้าหน้าผมของเรา เพราะนั้นขอทุกๆคนนะลูกทุกคนนะคะ ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วยการเป็นเด็กดีนะคะ แล้วก็ตั้งใจหมั่นศึกษาเล่าเรียนนะคะ เพราะอย่างน้อยลูกก็คือความหวังของพ่อแม่ ยามแก่เฒ่า พ่อแม่ก็หวังจะพึ่งพาลูกๆนะคะวันนี้นะคะเป็นตัวแทนของคุณพ่อคุณแม่ทุกคน หวังว่าใครที่ลูกคนไหนที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วก็อยากให้มีสตินะคะ มีสติคิดถึงคุณพ่อคุณแม่เยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ